อ่าฮะ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมอบในเกม Bird Assassin นี่แน่ในคลิปที่สอง
Only good bird is a dead bird.
นะ ครับผม ก็ในครั้งนี้ก็จะมาเล่นกับด่านที่สี่ถึงด่านที่หกกันต่อไปนะครับ ก็ครั้งนี้ก็จะเป็นโหลดเกมเนาะ ก็จะเป็น save ที่ผม save ไว้เมื่อครั้งที่แล้ว
Oh man!
โอเคนะครับผม โหลดดึง ครั้งที่แล้วผมดองดองเงินไว้เท่าไหร่นะ
Time for an upgrade.
สี่พันห้า ใช่ไหม จริงๆก็อยากได้ปืนนี้เลย แต่ว่า นะ ขออีกด่านเดียว อีกด่านเดียวเท่านั้น เพื่อปืนที่ดีกว่านี้ นะ ก็มีซื้อ เอ่อ เหยือกเพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็เกราะกันกระสุน แล้วก็ speed loader ยิงเร็วขึ้น ตามนี้ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยกับด่านที่สี่นะครับผมดูซิว่ารอบนี้จะมีความเกรียนของไก่ มากแค่ไหน หวัดดี ไก่กุ๊กกุ๊ก นี่เนี่ย ครั้งที่แล้วต้องขออภัยด้วยนะ เนื่องจากว่าพอดี โอ้โห โอ้โห นกฮูก นกฮูก คือครั้งที่แล้วเนี่ยผม ตั้ง sound effect ไว้สูงมากไปหน่อยนะครับ ครั้งนี้ผมปรับลดมา จึงหนึ่งขีดหนึ่ง ก็หวังว่าคงจะดีขึ้นบ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับผมเออ ช่วงนี้ก็สอยนก สอยนก สอยเป็ด สอยห่าน สอยไก่อย่างเดียว อือหือ แล้วตอนนี้ คือพื้นที่อันตรายของเกมนี้ก็คือเนี่ยข้างบนนี่แหละ เป็นพื้นที่อันตรายเลยนะ ก็เดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งเดินไป อย่าเพิ่งเดิน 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 โอ้ยโอ้ยตายตายตาย หน่อยแน่ ไอ้ไก่พวกนี้นี่ โอ้แล้วผมจะเดินได้ไหมเนี่ยกดฟืบนี่เนี่ยเอ
Not my face!
อ ไอ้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 ไก่งวงไก่งวงโอ้โหโอ้โหมันรอบมันรอบโจมตีเรา มันมันรอบโจมตีเราโอ้ย แม่งลุมนี่หว่า ก็คือไอ้ข้างบนมันโฉบลงมาปุ๊บ ไอ้ข้างล่างก็ลุยสอยต่อ โอ้โห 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 โอ้ย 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 อืม ไก่หานี่เยอะไปหมด ยิงมัน ยอมใช้ปืนลูกซองก่อนนะ เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวด่านหน้ามาเจอกัน แต่ แต่ แต่จะได้ปืนอะไรไม่รู้นะ
Fly.
กับกาบนี่กับกาบนี่เป็ดไอ้ห่านไอ้ไอ้เนี่ยเออเออเออ แต่ของร่วงตรงนี้นี่คือผมเซ็งมากอะ ทำไมของมันต้องมาร่วงตรงพวกกับดักด้วยเนี่ย เอ้ยเอ้ยนี่เนี่ยเอ้ยร่วงลงไป
Dead bird.
เจ้าบังอาจฆ่าพ่อเรา เอ้ยเออ จริงๆแค่ปืนนี้ก็แรงนะผมว่า ก็ไม่ธรรมดาแล้วแหละ ฮึบ เอ้ยอย่าอยู่ที่สูงมากนะ ไม่ดีขึ้นแล้วก็ต้องรีบลง เอ้ยไก่ระเบิดตุ้มๆ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยไอ้ไอ้นี่มันเยอะไปไหมเยอะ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  ไปไหม
I hate them birds.
โอ้โหเฮ้ยนั่นมัน
Give me that
สัญลักษณ์ แห่งความพินาศ เตรียมตัวให้ดี เฮ้ย ไอ้นกฮูกปาระเบิดมาอีกแล้วบึ้ม โอ้โห เกมแห่ง
Ooh, that was a big one.
ความคลายเครียดจริงๆ โอเคมาด่านโบนัส bonus round ลุย โอ้โห รู้สึกอยากได้ปืนนี้ขึ้นมาทันทีทันใด อือหือบู๊ สองหมื่นเอง นะ เราจะรอต่อไป ปึ๊บ นี่กุ๊กกูกุ๊กกู กุ๊กกู กุ๊กกู เป็นนกเขาไปแล้วกัน โอ้โห แล้วอยู่ซะสูงเชียว จะโดดข้ามไหมอ่ะ ก่อนอื่นต้องเคลียร์ตรงตรงนี้ก่อน เอาให้หมดก่อน แล้วก็ป้าปึ๊บ โอ้ย ไอ้ไก่งวงนี่ก็กระโดด ไม่ใช่กระโดดสิ แม่งเหมือนมันวิ่งพุ่งเข้ามาอย่างเงี้ย ยังเรายังไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะ แต่ถ้ามีปืนดีกว่านี้มันมันก็อาจจะได้อยู่แหละ อืม โอ้โห ตอนนี้ตังตังเราเริ่มเยอะแล้ว ค่อยๆไป คือด่าน ด่านแรกๆเนี่ยมันยังโอเคนะ แต่ถ้าด่านหลังๆผมผมว่ามันต้องค่อยๆขยับอ่ะ ฮึบอืม ไม่งั้นเราจะโดนลุมอย่างหนักหน่วงมากจริงๆ ปื้มตะบึ้มตะบึ้มยิงไม่โดนว่ะ คือต้องยิง ต้องยิงก่อนมันพุ่งลงมาหรือยังไงวะ นกเขา นี่กุ๊กกูกุ๊กกูกุ๊กกู ไอ้นี่ปล่อยมันลงมาให้หมด เออ โอ้แล้วของตังก็อยู่ข้างบนหมดเลยบึ้ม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  ไอ้แน่นี่นี่แน่ ด่านหน้าต้องมีปืนที่ดีกว่านี้แล้วนะ ไม่ว่าจะตังมีเท่าไหร่ก็ตามผมก็ต้องเอาแล้วอ่ะ
Bird is a dead bird.
เพราะด่านต่อไปมันคงไม่ ไม่ง่ายขนาดนี้แล้วแหละ นกฮูกไปก็นกฮูก เออเออ โดดไปได้ไหมฟืบโอเคขอตังค์หน่อย นี่เนี่ย โอ้ ถ้าเกิดผมเข้าไปในดงนั้นผมต้องโดนหนักหน่วงแน่เลยอ่ะ ค่อยๆไปเนอะฮึบเออ ปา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 ฮึบฮึบฮึบ ปัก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 มาละเป็ดไอ้นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย เฮ้ย คือ ผมรู้สึกว่าที่ยืนมันเริ่มจะน้อยลงแล้วหรือเปล่าเนี่ย แลดูจะเดินยากเหลือเกิน นี่เนี่ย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 เป็ดห่านไก่เนี่ยยิงให้หมด
Ball.
เฮ้ย
Ooh, that
ด่านมันไกลขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เดินไม่ถึงสักที นี่นี่เนี่ย
good.
รถเราอยู่ไหนเนี่ยรถเราละเฮ้ย จะจอดสักไกลเชียวเออกราบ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  ผมว่าผมคงคิดถูกแล้วที่ผม เล่นแค่คลิปละสามด่านพอ
I think that was one of the terrorists.
คือไม่งั้นหลังๆนี่นานแน่ๆ ผมเข็ดแล้วจาก Lovely Planet อ่ะ แล้วก็ Flame Over ด้วยเกมลุงดับเพลิงเนี่ย เอ้ยเจอรถแล้วสวัสดี
Whoa.
เย่ โอเค
Well, where you done been all day?
โอ้โหรอบนี้มาเป็นกอง กองใหญ่ด้วยเพราะว่าผมค่อยๆขยับไงถ้าเกิดผมเดินรวดเดียวปุ๊บโดนลุมแน่ๆเนาะเอาผมเอาชัวร์ดีกว่า แล้วเดี๋ยวนะยังมีไอ้นกกระจอกเทศรออยู่อีกไม่รู้มาด่านไหนด้วย โอ้ไก่งวงห้าสิบกว่าตัวโอ้ตังหมื่นหนึ่ง โอ้โห
Time for a business expense.
มา ได้เวลาอาละวาดกันละ อืมอันนี้เพิ่มป้องกันเพิ่มขึ้นอีก แต่เราอยากได้ปืนเนี้ย Heavy Shotgun เอา Heavy Shotgun ไหมน่าจะดีกว่า จัดมา จึ๊งจึงโอ้โห spread ห้าช็อตแตกออกเป็นห้าช็อต อืมก็น่าจะน่าจะสมราคานะ เกราะป้องกันคงไม่ต้องแหละ laser sight ตรงนี้เอาเคตรงนี้เก็บตังค์ไว้ก่อนนะครับผมโอเคเราไปลุยกันต่อเนาะตังค์ส่วนนี้ผมจะดองเอาไว้ เพื่อ minigun โดยเฉพาะเลยเราจะได้รัวกันอย่างหนักหน่วง เป็นการปลดปล่อยความเครียด เอาละครับเราจะไปด่านที่ห้ากันต่อเนาะ let's go ข้ามสะพานปุ๊บต้องเจอบอสแน่ๆ ปุ้ง โอ้โห รุนแรงเหลือเกินนี่แน่บึ้ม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 นี่เออ โอ้ยโอ้ยรอบนี้โหดเว้ย รอบนี้โหดแล้ว แทบจะดอกเดียวตายอ่ะเออ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะ จริงๆเกมนี้ความยากมันอยู่ที่เนี่ยมันต้อง มัน ตอนอยู่ข้างบนเนี่ยจะเล่นยาก แล้วมันก็ชอบให้เราอยู่อยู่แต่บนบนด้วยนะ ฉลาดซะด้วยนะคนสร้างเกมเนี้ยนี่แน่ไอ้ไก่งวง เนี่ยสังเกตไหมข้างล่างนี่คือ เดินแทบไม่ได้อะ
Like zipping fish to a barrel. Except the bird.
โอ้โบนัสนี่นะ
The barrel.
ด่านโบนัสนี่นะ แต่ว่าจริงๆด่านนี้ก็ต้องระวังนะเพราะว่า คือ ผมดูจาก
Bird.
ครั้งที่แล้วอ่ะ ด่านบอสน่าจะมาทุกๆสามด่านแล้วก็ เอ่อทุกๆก่อนก่อนถึงด่านบอสเนี่ย มันจะเป็นไอ้นี่ไง โอ้โห ก่อนถึงด่านบอสมันจะเป็นไอ้ด่านอันนี้ ด่านอะไรวะไอ้ ด่านเกียนอะ ที่เราต้องวิ่งวิ่งหนีไก่ขับรถอะ ครั้งที่แล้วนี่แบบโอ้โหแม่งแบบ อะไรวะ เกมนี้เอาอย่างนี้เลยเหรอ มามาเลยมาไม่ไงเออ เหมือนจะมาเป็น ระยะระยะเนาะเอาตรงนี้ก็ต้องโดดขึ้นข้างบนเอ อ
That'll make a nice paycheck.
อย่าล่วงนะจ๊ะอย่าล่วงนี่เนี่ยนี่เนี่ยกับกาบกุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่
With that one.
ตอนนี้ก็เป็นนกเขาไปเลยแล้วกันนะไอตัวเล็กสุดเนี่ยนี่เนี่ยเป็ดห่าน โอ้ตายตาย ยิงไม่เกลี้ยงยิงไม่เกลี้ยงพอเออคือข้างล่างเนี่ยอย่าหวังไม่ต้องลงแล้วอ่ะเออกาบกาบนี้นี่ บึ้มอืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มเยอะแล้วมันเริ่มเยอะละแม่งเริ่มเยอะละเริ่มเยอะละ ฮึบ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 นี่แน่ เป็นเกมที่ไม่ต้องใช้หัวคิดอะไรเลยจริงๆปกติผมจะเล่นแต่เกมใช้สมองใช่ไหมเกมนี้แม่งยิงอย่างเดียวจริงไม่ต้องมีอะไรเลย กับกาบกุ๊กกุ๊กไก่ฮึมฮึมฮึม เออ เกมแก้เครียดแห่งปีจริงเออ ยังเหลือนกกระจอกเทศนะยังไม่เจอนะยังไม่รู้ยังไม่รู้เจอด่านไหนเนี่ย แล้วบอสด่านสุดท้ายมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย บิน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  ฮึบเอ้ยนึกว่าจะกระโดดไม่ถึงซะละโอ้เยอะละแม่งเยอะละนี่ไงนี่ไง โอ้ยนกกระจอกเทศอยู่นี่เอง โอ้เจอตั้งแต่ด่านนี้เลยเหรอ นั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ ถ้าให้เดานะ ก็ด่านหลังๆคือคงจะมี คงจะนกกระจอกเทศรัวๆเลยผมว่านะนี่แน่ เฮ้ย เออต้องรีบยิงมันก่อนไอ้ตัวตัวทีระเบิดเนี่ยอันตรายอันตราย ปุ๊บปุ๊บนี่เออเออ โอ้ยคือ เผลอๆจบด่านบอสเนี่ยด่านด่านหกเนี่ยก็ได้แล้วมั้งเนี่ย มินิกัน เราจะรัวกันเลย ปืนนี้ก็แรงนะ เอาตามจริง โอ้ยจะจะไปถึงไหมเนี่ย รถรถฉันอยู่ไหน เปิดฟืบอืม
I shot ya.
โอ้ยโอ้โหโอ้ยหมดไหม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 เกลี้ยงไหม ระเบิดบึ้มเออ อยู่นิ่งๆก่อนนะ เหมือนจะมาเรื่อยๆเลยตอนนี้ฮึบอืมโอเค
If it flies, it dies.
แล้วก็เท่าเท่าที่มองดูเนี่ยถ้าเกิด ไอ้นกนกตัวที่มันอยู่สูงกว่าเราอ่ะมันจะมาโฉบจิกเรา เนาะก็คือประมาณว่าเราต้องอยู่สูงกว่ามัน ถ้าเกิดจะอยู่ที่สูงก็คือต้องต้องต้องสูงกว่านกเลยอ่ะ เกมล่าสัตว์ปีกแห่งแห่งชาติเออ ไอ้เนี่ยปัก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  โอ้ เนี่ย วิ่ง วิ่งยาวไม่ได้จริงๆเกมนี้เออไปลุยเลยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเออ
I'm hunting chicken. Good bird is a dead bird.
อ่าไก่ระเบิดไปโอ้เฮ้ยตอนนี้ เริ่มลงต่ำแล้วเริ่มเริ่มลงต่ำแล้วตอนนี้
Birds.
ระวังนะระวังให้ดีระวังให้ดีนี่แน่ เฮ้ย มีที่ยืนไหมเนี่ยฮึบโอ้โห ที่ยืนเราเริ่มเหลือน้อยแล้ว ปุ๊บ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 อะไรกุ๊กกุ๊กโอ้โห โอ้นั่นว่าอะไร หน้ำทิ่มตูด
If it flies, it dies.
ก็ดูที่ยืนมันสิ ให้ที่ยืนมันนิดเดียวเองอ่ะอืม นี่เนี่ยนี่เนี่ย ยิงข้างหน้าก่อนนี่
I shot ya.
ยิงข้างหน้าก่อนบิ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 น กวาดมันกวาดมาให้หมดเฮ้ยเราเห็นป้ายแล้วเราเห็นป้าย แต่ เราเห็นป้ายแต่เราไม่เห็นรถ อย่าบอกนะว่า อีกแล้วเหรอ
Where the heck is my truck?
รถ โอ้ โอ้ no เฮ้ยรอบนี้มี รอบนี้มีดักหน้าด้วยมีดักหน้าด้วยโอ้ยโอ้ยตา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 ย ฮึบ อะไรก็ช่างอย่าโอ้ตายตาย โอ้ โดนชนเลือดเยอะเลือดรถเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ตายแล้ว เอ้า เอ้าโอ้ย ไอ้ไก่ ไก่เอ้ยไก่จ๋า รถกูต้องพังกี่รอบถึงจะพอใจเนี่ยเร็วเร็วเร็วโดดข้ามก้อนหินฮึบชนตูม เอ้ย คุณตำรวจครับมันขโมยไก่ผม เฮ้ย พังสองรอบแล้วรถเรา
Well, my biscuit.
อืม ได้อาหารมามาเป็นกอง กองบักเอก คือเนี่ยเดือนนึงกินหมดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย ตังเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งหมื่นโอเคทั้งนั้น ซื้อของด่วน โอ้ยเมื่อกี้
Need me some ammo.
เมื่อกี้โดนรถชนแทบตายเนี่ยซื้อของเร็วๆ ปึ๊บ มันน่าจะซื้อได้มากกว่าหนึ่งขวดนะ auto shotgun
Customer assistance to the gun counter.
เจ็ดช็อต
Customer assistance to the gun counter.
ดาวลัด small group ก็เหมือนเหมือนกับว่ากระจายแตกเป็นกลุ่มใหญ่มากๆอ่ะ แต่ผมว่าผมน่าจะสู้มันได้ด้วยด้วยปืนนี้นะจะลองดูแต่ต้องอัปเกรดอะไรเล็กน้อย ผมไม่ไหวแล้ว เท่าไหร่อ่ะห้าพันเลยเหรอโอ้ เปลืองตังค์ไหมเนี่ย แล้วก็ทำให้ไอ้นี้ช้าลงเหรอ ทำให้นกบินช้าลงแล้วก็อันนี้เป็นกระสุนทะลวง อยากได้ไปหมดเลยตอนนี้อยากได้ไปหมดเลย ทะลวง คงไม่จำเป็นในตอนนี้หรอกมั้งเอาไว้ด่านหลังๆดีกว่าสโลใช้ดีไหม Sonic Emitter อืม เนี่ยถ้าเกิดเก็บตังค์นะด่านหน้าเนี่ยผมได้แล้ว minigun เนี่ย แต่ก็แต่ผมรู้สึกว่าอยากอยากอัปเกรดตัวเองมากๆเลยรู้สึกว่า ตายง่ายเกินไปแล้วเนี่ย เอา ลุยผมจะเก็บตังค์ไว้ เพราะว่าด่านเจ็ดจะได้ผมจะได้ไอ้นี่ละ minigun โอ้ยคิดถูกหรือเปล่าเนาะหรือจะเอา auto shotgun ดี แลดูจะมีประโยชน์มากกว่าหรือเปล่าเนี่ยเอาช่างมัน โอเคเราจะน่าน่าจะเจอบอสนะครับด่านนี้เพราะมันมันมันเรียงตาม pattern เดียวกันเลยอะด่านหนึ่งด่านหนึ่งจะไม่มีอะไรด่านสองของแต่ละคลิปผมเนี่ย จะเป็นไก่ขโมยรถแล้วก็ด่านสามน่าจะเป็นบอสเนอะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้บอสจะหน้าตาเป็นอย่างไร โอ้โหพี่เอ๋ย แล้ว
Gonna eat me some birds.
ดูพื้นสิ อย่าเหยียบเชียวนะ ต้องโดดแม่นๆนะเว้ยรอบนี้ รู้สึกได้ถึงอันตราย เฮ้ยเฮ้ยไอ้นกกระจอกเทศแม่งวิ่งเร็วด้วย ต้องระวังนะเนี่ย ก็คือ จะยิงนกกระจอกเทศปุ๊บก็เอาให้ตายก่อนเลย ตะบึ้ม นี่ไง ต้องยิงสองช็อต แอะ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 เลยสองช็อตใช่ไหม
Got that one left-handed.
ต้องยิงสองช็อตสองช็อตบึ้ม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  งั้นยิงข้างบนก่อนแล้วกันนะข้างล่างยังไงมันก็จิกเราไม่ได้อยู่แล้วนี่เนอะ ติดอะไรอ่ะ อ๋อหรือว่ายังไม่ถึงโอเคต้องเข้าใกล้ด้วยเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโกงหน้าเกินไปไอ้เนี่ยไอ้ไอ้นี่ไอ้ ปักปักนี่ปักปัก ระวังนะนกกระจอกเทศยิงแล้วต้องยิงให้ตายนะเว้ยรอบนี้ อึ๊บอึ๊บระวังระวัง ระวังมันทิ่มตูดระวังหนามทิ่มตูดที่ดีลุง แล้วลุงชื่ออะไรเนี่ยลุงไม่คิดจะแนะนำแนะนำตัวบ้างเลยเหรอ เราเล่นมาสองคลิปแล้วนะนี่ฮึบฮึบเร็วเร็ว แล้วไอ้ไก่งูนี่แม่งหนังเหนียวด้วยนะเนี่ย ใครจะกล้าเอามันไปทำอาหารวะเนี่ยบึ้ม อ่าตายตายตายยิงหัวมัน แต่ว่า ใจจริงนะผมคิดอยู่อย่างหนึ่ง ไอ้ตัวบอสเนี่ย เอาแล้วไงโดดไม่ถึง ไอ้บอสเนี่ย ผมคิดว่ามันก็คงมีอยู่ แบบเดียวอะ บอสไก่ตาโปนนั่นน่ะ ผมคิดว่ามีแค่นี้นะ แต่ถ้ามันจะมีบอสตัวอื่นแบบเป็ดยักษ์ห่านยักษ์อะไรเงี้ยก็ Amazing มากอะจะบอกให้ อันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆนะเพราะผมก็ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน สดจริงๆ อือโอ้แต่เมื่อกี้รู้สึกโดนอะไรบึ้มๆเข้าไปอ่าเก็บเห็ดหน่อย ฟื้นฟูสภาพตัวเองนี่ไง ยิงข้างบนก่อนนะครับยิงข้างบนก่อนนะครับอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งซ่านะ อืม เฮ้ยเมื่อกี้รู้สึกมันฉกไม่โดนป่ะ
Oh, that was a big one.
มันฉกเราไม่โดนป่ะเมื่อกี้ เฮ้ยรีบเข้าด่านโบนัสก่อนฮึบอืมเออโอเคจะได้หลบหลีกจากไอ้พวกนั้นได้ด้วย ยิงกระป๋องไปป้อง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  อะโถ เรื่องความแม่นยำไม่มีใครสู้ลุงได้หรอกจ้า หนึ่งศูนย์โอเค แล้วยังไง แล้วยังไง แล้วไงต่อ เฮ้ยนกฮูกมัน ฮึบอืมเราต้องครองพื้นที่ข้างบนไว้ อย่าลงข้างล่างเด็ดขาด ถ้าอยู่ข้างบนได้ก็อยู่ข้างบนไปก่อนเออกวาดมันซะปึ๊บ นี่เนี่ยไอ้นกกระจอกเทศ ปึ๊บปึ๊บอืม เอาละต่อไปเราต้องลงข้างล่างแล้ว ระวังนะ ปึ๊บอืม โอ้โหโอ้โหเร็ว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  นี่เฮ้ยไอ้ห่านไอ้ห่านนี่ไอ้ห่าน ข้างล่างมีอะไรหรือเปล่าปึ๊บเก็บได้เนาะโอเค คือเหรียญมันบังจนมองไม่เห็นแล้วเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กวาดล้างครับรอบนี้ มันเป็นเกมที่เหมาะกับการเล่นช่วงไข้หวัดนกระบาดมากๆอะ เล่นแก้เครียดจริงๆ บึ้มบึ้มบึ้มเออ ตัง
Here, birdie, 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 birdie.
บึ้ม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 เออเออไอ้ย่อเฮ้ย รู้สึกจะเริ่มไม่ค่อยได้เดินแล้วเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะแล้วเยอะแล้วปึ๊บปึ๊บอืมนี่แน่ อย่าลงล่างเด็ดขาดยกเว้นจะไปเก็บเห็ดอะไรเงี้ยเผื่อแบบ ฟื้นฟูสภาพตัวเองอะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าเป็นไปได้อย่าลง ฮึบโอเค กวาดให้หมดนะจ๊ะตรงนี้อย่าเพิ่งรีบไปนะแล้วก็เดี๋ยวจะต้อง ไปยืนบนก้อนหินตรงนั้น เพื่อที่จะเล่นต่อ โถโถนกกับนกเธอจะมาสู้ปืนได้ยังไง เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย เมื่อไหร่จะถึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราไม่มีที่ยืนแล้วเราไม่มีที่ยืนแล้วถ้างั้น ถ้าเราอยู่ล่างเราก็ต้องยิงล่างก่อนถูกไหม โอ้ เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้ระเบิดนี่คือมันโดนโดนหมู่ด้วยเหรอ เพิ่งสังเกตผมก็เพิ่งสังเกตนะเนี่ย บึ้มบึ้ม โอเคถึงหรือยัง บุ้มเออ ไม่ต้องโฉบลงมาไม่ต้องโฉบลงมาไอ้นกฮูก ไอ้ฮูกฮูก อืม
Move that one.
จะถึงแล้วใช่ไหมทางเรียบๆอย่างนี้เราเราเรารู้นะใกล้ถึงบอสแล้วใช่ไหม จัดมา
That's the bird that killed my pa.
อีกแล้วเหรอ ฮึบฮึบ โอ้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 ย แน่นั่นแน่นั่นอิงยิงมันฮึบฮึบ บอสตัวเดิมจีจีด้วย ปุ๊บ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 นะไก่แผ่นดินไหวนะเถอะ สบายใจอุ้ยเฮ้ยระวัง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 ให้ดี ยิงหนักมันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาแล้วไอ้กุ๊ก ปาบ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 ในเมื่อบอส มีอยู่ตัวเดียวก็เสร็จเราเราไม่กลัวหรอกเราไม่กลัวได้หรอกย่อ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 เอาไก่หัวขาดอีกแล้ว
Can't eat the head.
เอาโอเคแบกขึ้นรถมาฮึบ แบกขึ้นรถ นี่เนี่ย
How are we gonna eat all them there birds?
โอ้โหไก่กองโตเหมือนเดิม รอบนี้ถึงไหมตัง อยากลุ้นลุ้นว่าตังจะจะถึงไหม อยากได้มินิกันละถ้าเกิดได้นะรอบหน้ามันแน่ๆผมจะบอกให้ รืดสองหมื่นห้าเรียบร้อย มี minigun จะเป็นของผมละ
Let's get some guns.
โอเค แล้วก็ตรงนี้ minigun อยู่ไหน เท่าไหร่นะสองหมื่นจัดมา purchase เรียบร้อย ตังเหลือห้าพันเนาะ ทีนี้ก็เดี๋ยวขอซื้อนู่นนี่นั่นเพิ่มหน่อยสิ อัปเกรดเกราะป้องกันแล้วกันเนาะ หรือจะยังไงดี อืม มันมีแต่ของที่อยากได้ไปหมดเลยอะถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเพิ่มป้องกันก่อนแล้วกันนะ โอเค ซื้อของเพื่อเตรียมไปลุยในด่านที่เจ็ด แปด เก้า ซึ่งจะเป็นสามด่านสุดท้ายหรือเปล่า ไม่ใช่เข้าป่าไปแล้วยังมีอีกนะ ไม่รู้สิ ผมก็บอกแล้วผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน เอาโอเคนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าในเกม Bird Assassin ในคลิปสุดท้าย มั้ง น่าจะนะครับผม น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วในสามด่านสุดท้าย ดูซิว่าเมื่อผมได้ minigun มาอยู่ในมือแล้วจะมันมากแค่ไหน โอเคนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าเนาะสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย